สวัสดีครับร้านอวยพรพระเครื่องครับวันนี้มีวัตถุมงคลดีๆมาแนะนำเช่นเคยครับ เป็นพระกริ่งแสนเฮงนะครับผมของหลวงปู่แสนวัดบ้านหนองจิก นะครับองค์นี้เป็นเนื้อนวะนะครับ ฝาครอบเนื้อเงินนะครับผมฝาครอบเงินนะครับเป็นเนื้อนวะเทดินไทยนะครับสวยนะครับสวยซึ้งๆเลยนะครับ ใครชอบงานเทดินไทยแบบ โบราณโบราณนะครับหล่อโบราณ นะครับ ดินขี้งัวเนี่ยสวยเลยนะครับ หลวงปู่แสนนี่ก็เป็นพระศักดิ์สิทธิ์นะครับท่านละสังขารไปแล้วนะครับแต่ นะครับสรีระสังขารท่านไม่เน่าเปื่อยนะครับ นะอย่างที่ผมแทรกรูปไปในคลิปนี้แล้วนะครับองค์นี้สวยวัตถุมงคลท่านเนี่ยเป็นที่นิยม นะครับใช้แล้วก็มี ประสบการณ์เมตตาค้าขาย <coughs> ป้องกันภัยให้โชคลาภมากนะครับผม นี่ข้างหลังก็จะมีโค้ด ต่อคำว่าเฮงอยู่ นะ ข้างล่างก็จะเป็น หมายเลข number นะครับผม ตรงนี้หมายเลข300กว่า341นะครับผมแสนเฮงต่อโค้ดแสนเฮง หลังนะครับก็มีจันทร์เศรษฐีแล้วก็มีเฮงนะครับ พระเนื่องจากเป็นหล่อโบราณนะครับ ผิวจะไม่มันตึง นะแต่จะผิวจะอ่อนโยนตามสภาพธรรมชาตินะครับ ใครชอบของโบราณโบราณนะครับ ก็องค์นี้น่าสนใจ ตอนนี้เล่นหากันนะครับ เยอะมาก ผู้คนเสาะหากันช่วงนี้นะครับผม กิ่งแสนเฮงมาพร้อมกล่องเดิมๆนะครับ109 ปีนะครับ วัดป่าทองจิก2559นะครับเป็นกิ่งยุคแรกๆของหลวงปู่นะครับผม หลวงปู่เป็นพระศักดิ์สิทธิ์นะครับ ถ้าใครได้เคยสัมผัสจะทราบดีนะครับผมเคยสัมผัสนะครับผม มันมีอยู่ครั้งหนึ่งนะครับมีคนจะมาหาหลวงปู่อยู่ท่านก็ห่มจีวรแล้วก็ไปนั่งรอในกุฏิท่านเลยแปลกมาก สักพักก็มีคนมานะครับ ถ้าใครไม่เคยไปประสบการณ์มหัศจรรย์ก็คงไม่ค่อยเชื่อนะครับแต่ผมเคยเจอมาแล้วนะครับก็เลยเชื่อศรัทธา ใช้วัตถุมงคลท่านก็ นะครับ ค้าขายดีนะครับร่ำรวย นะครับอย่างผมก็ใช้อยู่นะครับพญาครุฑแสนล้านนะครับค้าขายเมตตาดีนะครับผม ถ้าลูกค้าท่านใดนะครับสนใจนะครับ ติดต่อร้านอวยพรพระเครื่องนะครับโทร 0969540808 หรือ 0814203001 ยังไงฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe กดติดตามกดกระดิ่ง แล้วท่านจะไม่พลาดนะครับ ทุกรายการวัตถุมงคลดีๆจากร้านอวยพรพระเครื่องขอบคุณครับ สวัสดีครับ